คิดว่าอาบน้ำอยู่ตินี่ อาบน้ำเมื่อเล่นขี้ต้มนี่ เอาถูครับถูถูถู ถูครับ ถูอ้าว โอ้ย อีหยังคือมนอกโลกแท้ อาบน้ำสปาโคลน สิล่างหลอนจักเทื่อบ่ล่ะนี่ มา love อย่าอย่าอย่ามันสิหัก เพิ่มครับเพิ่มน้ำเติมน้ำครับเติมน้ำ อาบน้ำแล้วไปโรงเรียนทั้งมนมนนี่แม่นบ่ บ่ต้องละบ่ต้องล้างอีกหลายเทียนบ่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าพ่อใหญ่เจก ขึ้นได้บ่นั่น พอแล้ว ลุกได้บ่นั่นน่ะ ขายขายแหงตาเงาน้ำ เป็นบวกแล้วมองนี่ เป็นบวกแล้วตรงนี้น่ะ ว้า เออ เอาละเอาละนานๆที นานๆทีแม่บ่เล่นย่างคักติ โอ้ย ดูนาง อาบน้ำให้ก่อน กระมุนคือกันได้นั่นมุนออกลอกคือกันในอยู่ข้างหลังนั่น ให้เขาเล่นก่อน บ่ต้องบ่ต้องล้างดอกไปจังซี่ละ เอาน้ำไปใส่ถังใบโลด ถังใบใส่ไป ไปทั้งมนต์โลกนี่แหละทาแป้งไปโรงเรียน เรียนมาท่านอิ่มเนาะ ฮะ เออเศร้าแหบแหบเลยเอาเศร้าแหบแหบเลย อ่ะ สิร้อนจักเทียบ่
มันจะหล่อนเนาะเกี่ยวกับต้ม
ผู้ใดปอกกกใหม่ แม่ อ่ะ ฮือหักฮือหัก ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อใหญ่เจ๊ก ฮ่าเร็ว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 สายยางสายยาง
ลูกพาเฮ้ย เดี๋ยวกูวันนี้ ตกไปยังดิเอ้า
โอ้ยอาบอกก็ได้ดอกหน้ามัน เอาละครับ อ่ะ ดองนี้ให้เอาดินลงมาเมนติ ไปเรียน love ไปโรงเรียน love ไปทั้งมุนมุนยังสี่ละวะบ่ต้องอาบน้ำก็ได้ดอก อ่ะ เอาที่สบายใจเลย นานๆที นานๆเจอทีครับ ไป หยังแม่เขาเป็นหยังฮะ เป็นหยังแม่เป็นหยังอยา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 เล่นแห้ง หยุดหยุดหยุดอยากมาเล่นน้ำลูกเลยเนี่ยห้อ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 ย เอ็ม ป๋องเอ้ย คุณอย่ามาใกล้นะป๋องคุณอย่ามาใกล้นะ เอาพ่อละละสัน พ่อแล้วเอาลูกเขาออกโลด
ล้างต้มออกก่อนตัว
ล้างออกแค่นังเอาจังสันละ
บ่ ประตูไปตีเนี่ย
ไปท่านี่แหละเท่ ไปท่านี่แหละเท่ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครครับเออ
เออเหลืองคักเลยเนี่ย
นานๆพ่อเทียเด้
มามามา
เอาพ่อแล้วก็พ่อ
มาเฮ้ เฮ้ย ไป
พี่มาฉีดน้ำให้พ่อในลูก
มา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 ลีลาได้มึงลีลาได้
จ้า มาฉีดน้ำให้น้องแน่ มาฉีดน้ำให้น้องแน่ เอาแล้ว
มามามา
ช้างตกมันนะครับไม่กล้าเข้าเอาแล้วเด้อโอ้ หายแห้งเออเออ หายแห้งหายแห้งเออเออ พอแล้วพอแล้วเอาน้ำโคตรให้น้อง
เอาได้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอานิ่ง
ทีแล้ววะ อาบน้ำนี่บ่หูจักแล้วเป็นดอก เงายไงอีหลีวะ บ่อยากเว้าซื่อๆยันพ่อเสียใจ <laughs> งานหลบใน งานหลบในนะครับงานหลบใน โอ้เขาซ่อนรูปบ่ จงไว้ยังสั้นลาล้อด่ากันละจงไว้ยังสั้นลาบ่ต้องเอานี่ดอกบ่ต้อง ล่างไปทั้งยังสั้นลาไปโรงเรียน พออบ่ว่าดอกขนาดพออยังขี้ข้านอาบน้ำ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไปไป โอ้ยมา
เดี๋ยวเราก็จะไปโรงเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดี
เอานิ่ง
โชคดีมีชัยทุกคนครับสวัสดีครับ